โทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แม็กผมผมแบกสุดแล้วแม็ก
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
โคตรแย่
โอ้ตอนแรกผมรู้ว่าผมเข้าไปผมจะ
เมื่อกี้เรื่องหมอเหลืออะไรอ่ะ
เหลือประมาณสองหมัดได้มั้ยสองสามหมัด
ไม่ได้สนเลยนะ
แย่เลือด
ได้นะ
ผมแบกสุดแล้ว
หมอเข้ามาต่อยผมเลยนะต่อยเข้ามา
ผมขอโทษผมขอโทษทุกคน
ได้
โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
มือสามก็สุดอ่ะ
เออมือสามเก็บโคตรเยอะ
เดี๋ยวได้นะคะ
ผมเหรอ
แล้วแล้วเมื่อกี้โรงเรียนหมอด้วย
มีใครมีอาหารปะ
งงว่าทำไมเขายืนอยู่นู่นก็บอกให้ลงไปก็ลงไป
ผมว่าถ้าไม่ไม่ได้นัวสามโรงเรียน
ตอนที่หลุด
อะ
เหลือเลือดเยอะปะ
เหลือเยอะ
เออก็เหลือเยอะก็
โอ้ผมแม่งต่อยกับนั่นน่ะแม่งเหลือหมัดผมเหลือหมัดเดียวอะผมสวนแม่งแม่งล้มก่อน
ไอตอนที่ว่ายืนอยู่สามคนแล้วเขาบอกใครไม่เข้าปรับแพ้แม่งน้องเห็นกระเพกตามเลยนะมีน้องแล้วก็มีเขาอะ
ไม่ผมดูเชิง
มันกระเพกตามเลยนะแต่ว่ามันแบบ
ตามจริงมันต้องดูเชิงเว้ย
ตึกอะล่วงเลย
หัว
ผมไม่รู้ไงว่าใครจะเปิดใครก่อนไง
แล้วผมเข้าได้อย่างมันเลย
เอ้ยไม้แรกก็สนุกเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะ
ใช่
มันไม่รู้ไงใครจะเปิดใครก่อน
เขาจะเล่นเขาจะเล่นอีกไหม
คือมันไม่รู้ไงใครจะเปิดใครก่อน
พี่อ้วนขอเขาเล่นอีกหน่อยเนี่ยพี่อยู่ใน Discord อยู่เนี่ยน้องเห็น
น่าจะได้เล่นเล่นอีกรอบหนึ่งแต่ว่า
เอ้ยลองดูไม้แรกสนุกไม้แรกสนุก
ไม่ผมผมนี่ไงให้ตัวเต็งให้ตัวให้ตัวเต็งไม้แรกนี่ไง
เราชนะไปแล้ว
แม่งดูเชิงกันหนาจัดเลย
คุณอิซูมิไลคุณอิซูมิไลไม้แรก
ใครคืออิซูมิไลฮะ
ไม่รู้ ผมจำไม่ได้
ดูเชิงโคตรนาน
ผมเหรอ
ใช่แล้วผมขอแล้วก็
คุณหมอต่อยเก่งกว่าผมอีก
คุณไม้สองคุณ
ขอไม้สุดท้ายเหมือนเดิม
ไอ
อาริมาโนะ
อาลีอาลีไหวอยู่
เอาคุณอ้วนกับกับพี่เหมียวไว้ไอ้รองสุดท้ายกับสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ผมขอไม้สองผมขอไม้สอง
ผมขอไม้สองผมขอไม้สาม
เวลาผมไม้แรกแล้วผม
ผมขอไม้สามผมขอไม้สาม
จะเล่นไหม
เอาเอาเอางี้
เล่นก็ได้นะถ้าจะเล่นอ่ะ
ลงกันเลย
เอางี้เขาเล่นกันต่อหรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่เนี่ยหัวหลักสีเนี่ยจะเล่นไหม
หัวหลักสีเฮ้ยอย่าบูลลี่เขาสิหมอ
เอาชนะดีกว่า
หัวหลักสีเฉย
หัวหลักสี
ผมขอไม้สามผมขอไม้สามให้พี่อ้วนไม้สี่ให้พี่เหมียวไม้ห้าให้พี่บ้าไม้หกให้พี่หกไม้แปดให้พี่แปดไม้เก้าให้พี่เก้า
ว่าต่อยต่อยกันเอง
ว่าแทงเลยดีกว่างั้น
ต่อยเปียกก่อนแล้วกัน
ยาแบ็ค
ต่อยหมัดเปล่านะ
มันเปล่าพี่
ต่อยหมัดเปล่าทั้งหมด
พี่ครับ
วันนี้คือได้ยังอ่ะ
ผมหลงใส่แหวน
ยืนดูเชิงไม่ได้ก่อนนะ
รอบแรกคือได้
อ่าฮะ
เขารีบบวก
คุณมอลลี่คุณมอลลี่
ว่าไง
ไม่ต้องชุบคนนานาเขามือ
โอเคได้
อ่าพี่โก
ไอ้คนไหนพี่มาเล่อะ
เหม่อตรงไหนวะเด้งตัวอยู่นะ
ไหนพี่พี่มาเล่คือคนไหน
เหม่อยังไง
เหม่อตรงไหนวะ
ใช่หมอเหม่อยังไงใช่
เหม่อยังไงวะ
เล่นพวกตัวเองแล้ว
วางยาชัดๆเลย
พี่มันกดยังไงให้มันต่อยไม่หลุดอ่ะ น้องเห็นน้องไปดูคลิปเขาเขาต่อยมาเขาแบบเขาต่อยแล้วเขาเขาขี้ขวาเข้าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าคลิกขวาบ่อยอะอย่าอย่าคลิกขวาบ่อยอะ
เขาต่อยขี้ขวาต่อย ต่อยขี้ขวาต่อยขี้ขวา
ผมถนัดแบบว่า
เป็นเป็นเป็นไปได้อย่าอย่าคลิกขวาบ่อยอะ
มุมสูงมากกว่า
เมื่อ
เพราะถ้า
กี้
คลิกขวาเวลาหลุดอ่ะเวลาเขา
ผมบอก
เมื่อกี้น้องไอ้นี่เล่น
ถ้าคลิก
คลิกแต่รอบนี้ลองเล่นอา
ถ้า คลิกขวาแล้วยังไม่ชินอ่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรถ้าคลิกขวาแล้วยังไม่ชินมันจะ
ใช่ใช่มันจะอยู่
หลุดรัวเลย
มันจะยึด
ขอขอกำลังใจหน่อยค่ะพี่รัก
ใช่ครับ
คลิกขวาอยู่เฉยคลิกขวาหมุนก็พอ
ไอ้นี่ สู่หาคนนู้นคนนี้ไปที่รักเด้อ
สักวันจะโดน
อะไรนี่
ไม่มีใครช่วยเด้อ
วอลหมดเลยอ่ะโหแล้วโรงเรียนเราแม่งคนคนน้อย
เอาใครเปิดก่อนฮัลโหลมาดิหมายแรกสนุกอยู่
อะไร
ไม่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 ต่อยทุกคน
ต่อยนัวทุกคนเลย
เนี่ย
ใครเหลือคนสุดท้ายได้กาชา
โอ้ยผมถนัดเลยเงี้ย
นี่เล่น
เออ
เล่นนัวเหรอ
เราบัตรเปล่าเหรอเฮ้ยเราน้อยกว่าเขา
หมายอยู่ให้เขาบวกกันก่อนเถอะ
พี่มอลลี่เปิดก่อนได้ปูด
ตะกี้ก็ปูดอยู่นะ
ไป
ตัดกันครับเราต้องช่วยกันตัดนะครับ
เปิดก่อนได้ปูด เปิดปูดได้
สามหนึ่งคืออะไรวะ
ไงก็ได้ให้มัน
สามหนึ่งสอง
เอายังไงก็ได้ให้มันอยู่ในโรงเรียนเราอะ
ไป
เปิดก่อนได้ปูด
ดูทรงนี้
ไม่เข้าปรับแพ้ เอาเอาไงเอาไงเข้าไปเลยเข้าไปเลย อื้อหือ ยงรัว สวย อื้อหือ ไอ้เหี้ย
นี่แน่
ไม่ผมเห็น
ผมโดนลุมรัวเลยอ่ะ
ผมเห็นคิงมันจะตายไงผมเลยไปช่วยคิงก่อนมาพอเสร็จปุ๊บ
ผมไม่ได้ขยับเลยผมโดนรัวเลย
โดนลุมมาดอกแมงดอกแรกอ่ะสามหนึ่งเลยอ่ะ
เห็นแล้วคิงที่ไปช่วย
ผมโดนเละเลยอ่ะ
ผมไหวอยู่นะไอ้เจ้าผม
ผมโดนออฟฟอร์ดลุมอ่ะออฟฟอร์ดมาสองสามคนเลย
ผมไม่กล้าเปิดไงผมดูเชิงไงให้เขาบวกก่อน
ใช่ออฟฟอร์ด
เยอะ
มาไปต่อยกับพ่อ
เขาตัดกันโคตรดี
มี
ออฟฟอร์ดอ่ะเพราะเขาเห็นเพื่อนเขาโดนลุมนะเขา
ถึงเรามีตัดดีแล้วก็ตัดไม่พอพี่ตอนน้อย
ใช่ฮะ
ถึงเรามีตัดดีแล้วก็ตัดไม่พอเนี่ยผมยังไม่ตัดให้เพื่อนเลยผมยังไม่พอเลย
ใช่ไหมเมื่อกี้
ที่แรกมันเหลือฝั่งเขาสี่คนแล้วก็ผม
เห็นว่าเขาต่อยกันเองอยู่
ฝั่งนู้นสองคนมั้งไอ้เหลือคนเดียวเดี๋ยว
ตัวผู้หญิงน้องอยากเล่นตัวละครผู้หญิงว่ะ
อย่าทำเสียงแมนเหมือนมารีแล้วกัน
มันมันมันเท่นะแบบมันแบบเสียงหมัดมันก็แปลกกว่าเพื่อนแล้วแบบเห็นผู้หญิงโกคูเซนไหมขนาดเดินกระเพกยังเก็บตั้งสี่ห้าคนนะ
ผมว่าตัวละครผู้หญิงมันต่อยง่ายมากเลย
ใช่มันตัวหุ่นบางร่างเล็กแต่พี่เหมียวไม่ไม่นะ
เหมือนกันแหละจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่เหมียวไม่บางนะไม่บางร่างไม่เล็ก
หมอผมขอสลับร่างหน่อย
มันมันเป็นเพราะเสื้อมา
ไม่ล็อก
บางคนก็วาร์ปนะบางคนก็วาร์ปนะ ผมเห็นนะผู้หญิง
อะไรนะเขาต่อยกันเล่นเหรอ
อ่าเราได้ห้าหมื่นยังอ่ะ
ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ได้กำไร
ผมอยากเล่นอีกรอบมันกำลังมันเลยเล่นแบบเล่นเฉยๆอ่ะ
เล่นรอบห้าหมื่น
ไปเอาตังค์ไปแม็ก ใครปีเสียไปเอาดิ
แม็กกระโดดหน่อยก็ได้แม่งไปเจตสกีเลย
ดูว้าแบบโคตรเอา
สไลด์ไปเลย ไปยืนเอ่ย
ลอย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 
ยืนหมุนอยู่
อันนี้เขาว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยิน
อยู่ๆก็แบบพูดแล้วก็ไปเหมือนวงใกล้มากมั้ง
เปิดวงสามวิ่งก็ได้มั้ง
งั้นเดี๋ยวให้มอลลี่แจกรางวัลปรับ
อุ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกันใจเย็น
ไอ้เชี่ยเฉียบแม็กเนี่ยเดี๋ยวถ้าถ้าหมอถึงอะเฟี้ยวเลยเว้ย
ทำทำงี้ได้ไหมทำงี้ได้ไหมแบบแบบ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ไม่เอาผมชอบผมชอบ
แบบว่าตังหล่นใส่หัวปุ๊กสามพันอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าไม่ได้หมอไม้ท้ายนี่เราก็น่าจะแย่อยู่นะ
เอ่อหมอสองคน
ใช่เปล่า
ท้ายๆโคตรเก่ง
ตัวละครผู้หญิงขี้โกง
พี่เขาคิดเหมือนกูแล้ว
ตัวละครผู้หญิง
พี่เขาคิดว่าเฮ้ยตัวละครผู้หญิงบางกว่า บางแค่ภายนอก
ไม่ไม่แต่พี่เหมียวไม่บาง
เขาเปิดก๊อปเนี่ยตอนนั้นที่เขาบอกอะวิ่งไปตีทำไมเรื่อง
แต่ สังเกตดูแล้วหยงหยงไม่หลุดเลยนะ ตัวละครผู้หญิง
เฮ้ยใครเขากระทิบอะไรวะเฮียเฮีย
ใช่หรือเปล่า มันเกี่ยวกับตัวละครหรือเปล่า
ผมว่าเกี่ยวนะ
อะไรแล้วเขาต่อยอะไรกัน
ดูดิดูดิเขาเขากินไม่หยุดเลย
ผมยังฮาเลยพี่มะลิที่เขาเข้าไปต่อยแล้วเขาลืมปิดก๊อตอะ เขาไปตีเฉยเลยแล้วบอกเรื่องไม่ลด
อันนี้เขาไปกันแล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะไปแล้วล่ะทำไมยกมืองั้นนะ
เออโรงเรียนเข้าไปแล้วนะ
ไปดีเราไปกันดีกว่า